กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบนะครับ แล้วก็เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะ นำชมนะครับ เครื่องวัดความหนา ผิวเคลือบ ผิว galvanize นะครับ Positest นะครับ G type นะครับ G type เนี่ย มีหน่วยเป็นมิลกับไมครอนนะฮะ วันนี้เรามารีวิวที่เป็นหน่วยไมครอนนะครับ ที่ทางบ้านเราเนี่ยจะนิยมใช้ ตัวนี้เป็น dial เป็นหน้าปัดสเกลนะครับ หลักการทำงานของตัวนี้ ก็คือใช้เป็นหลักการเป็น magnetic นะครับ ดูดแล้วก็ปล่อย แล้วก็ดูที่ความหนาของ ชั้นที่เคลือบกัลวาไนซ์นะครับว่าหนากี่ไมครอนนะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นแต่ตัวที่เป็นลักษณะเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นอนาล็อก นะครับ เป็น dial เป็นเข็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับ วันนี้เราก็นำตัวดิจิตอลมาด้วยนะครับ ที่เรา เห็นกันบ่อยๆนะครับ เราจะได้มาลองวัดเปรียบเทียบกันดูระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อก นะฮะ เรามาดูอุปกรณ์คู่มือที่ตัว Positest G เนี่ยเขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นเล่มเล็กๆนะฮะ ซึ่งก็ มีระบุนะครับ ว่าวัดอะไรนะครับ Paint Enamel Galvanizing นะครับ Metalizing Painting นะครับ ETC on Steel นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ เป็น Made in USA นะครับแบรนด์ Defelco นะครับ เป็นซองหนังอย่างดีมาให้สำหรับพกพานะครับ สวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ใบ Calibration Certificate นะครับ จากทางอเมริกามาให้นะครับ เป็นแบรนด์ Defelco นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างแนะนำสินค้าอื่นๆนะครับ แล้วก็เป็นกล่องกระดาษใส่มาให้นะฮะ เดี๋ยวผมลองเอาดิจิตอลมาลองวัดให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ว่า ตัวแผ่นตัวเนี้ย มันกี่ไมครอนนะฮะ โอเคนะครับ ดิจิตอลอ่านมา 37 ไมครอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการดูเจ้าตัว Positest G ดูนะครับ การทำงานของเขาเนี่ยจะมีตุ่มตรงนี้นะฮะ เป็นตัวปล่อย ดูด ปล่อยนะครับ เวลาเรา ตรงหน้าปัดสเกลเนี่ย นะฮะ ให้เราใช้ตัวนี้หมุนไปนะครับ ไปที่ตำแหน่ง G นะฮะ ก่อน แล้วก็ ตัว Magnetic เนี่ยจะยกขึ้นนะครับแล้วพอเราหมุนไป จะดูดนะฮะ magnetic จะดูดนะครับเวลาเราหมุนไปที่ตำแหน่ง ของสี นะครับพอมันอ่านได้กี่ไมครอนแล้วตัวนี้ก็จะยกออกปล่อยออกมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูนะฮะ
ตอนนี้ตัว magnetic ดูดไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆหมุนกลับมาช้าๆนะครับ
ครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าความหนาเท่าไหร่เนี่ยเราก็หมุนไปที่ G ก่อนนะครับแต่ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่ามันหนาประมาณเท่าไหร่เนี่ย เราก็หมุนแค่ห่างจากจุดนั้นไปหน่อยเดียวก็พอนะครับ นะฮะตัวนี้ก็อ่านมาใกล้เคียงกับตัวดิจิตอลนะฮะ30 ปลายๆนะครับเห็นไหมฮะ หลักการใช้งานง่ายๆเลยเท่านี้เองนะฮะ นะครับก็คือดูดปล่อยนะครับแล้วก็ เนี่ยนะฮะถ้าเป็นครั้งนี้ผมรู้แล้วว่ามันอยู่ที่30กว่าไมครอนเนี่ย เราก็หมุนมาแค่นี้ก็พอนะครับเมื่อเราหมุนแค่นี้เราก็กดแต๊กๆเนี่ยให้มันดูดลงไปก็ได้ไม่ต้องหมุนมาที่ G นะฮะเราลองอีกครั้งนะฮะ กดเลยนะฮะตอนนี้แม่เหล็กดูดแล้วนะฮะค่อยๆคลายตัวช้าๆมานะครับ เห็นไหมฮะ ยกปุ๊บออกมาอ่านค่านะครับนะฮะ ใช้งานดีนะฮะ Made in USA นะครับ สนใจติดต่อบริษัทอิโตกินเทคโนโลยีจำกัดนะครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย แบรนด์ d f e l c o นะครับทั้งรุ่นดิจิตอลและอนาล็อกนะครับโทร 029744354-6 นะครับสายด่วน 0887777277 นะครับ คิดถึงเครื่องมือวัดนะครับนึกถึงบริษัทอิโตกินเทคโนโลยีจำกัดนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ